สวัสดีค่ะ มาทำเมนูขนมไทยทานเองง่ายๆกันค่ะ วันนี้กับเมนูขนมตะโก้เผือก เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเมนูใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราก็มานึ่งเผือกเตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ ใช้เผือกหั่นเต๋าจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม นึ่งในน้ำเดือดเป็นเวลา สิบห้า นาทีหรือจนเผือกสุกค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาทำตัวตะโก้กันต่อเลยค่ะ ใช้แป้งถั่วเขียวจำนวน หกสิบ กรัม นำมาผสมกับน้ำเปล่าจำนวน ห้าร้อยหกสิบ กรัมค่ะ ค่อยๆเทค่อยๆผสมนะคะ แป้งจะได้ละลายได้ง่ายๆค่ะ เราก็จะคนจนแป้งละลายดีค่ะ ได้แล้วก็เทน้ำเปล่าที่เหลือลงไปให้หมดค่ะ คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็นำไปกวนได้เลยค่ะ โดยเราจะนำมาเทผ่านกระชอนสักหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อกรองเอาแป้งที่เขาไม่ละลายออกค่ะ จากนี้ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ จำนวน สองร้อย กรัม เสร็จแล้วก็ใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ กวนไปเรื่อยๆจนแป้งของเราสุกใสทั่วกระทะค่ะ เมื่อกวนไปเรื่อยๆนะคะ แป้งของเราก็จะมีเม็ดใสๆแบบนี้นะคะ ก็คือแป้งของเราเริ่มสุกแล้วค่ะ ก็กวนต่อนะคะ อย่าหยุดมือค่ะ จนแป้งของเราสุกใสทั่วกระทะเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ จากนี้ก็ปิดแก๊สแล้วก็นำเผือกที่เรานึ่งเตรียมไว้ใส่ลงไปค่ะ เราก็จะแบ่งเผือกเหลือไว้สักเล็กน้อยนะคะ เพื่อเอาไว้แต่งหน้าขนมค่ะ ก็คนให้เผือกกระจายตัวให้ทั่วเนื้อขนมค่ะ ค่ะได้แล้วก็นำไปเทใส่พิมพ์ขนมกันเลยค่ะ วันนี้ใช้ถ้วยแบบฝาปิดนะคะ ขนาด สอง ออนซ์ค่ะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายส่งบรรจุภัณฑ์นะคะ หรือถ้าจะให้ง่ายๆก็สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อในแอป Shopee ได้เลยค่ะ ก็ใส่ลงไปประมาณครึ่งพิมพ์นะคะ สูตรนี้ก็จะได้ประมาณ สามสิบ ถ้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรีบตักให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวจากนี้ไปทำตัวหน้าตะโก้กันค่ะ เราก็ใช้แป้งถั่วเขียวจำนวน ยี่สิบห้า กรัมค่ะ นำมาผสมกับแป้งข้าวเจ้าจำนวน ยี่สิบ กรัม ก็แบ่งกะทิใส่ลงไปสักเล็กน้อยค่ะ จำนวนทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ กรัม โดยวันนี้เราก็ใช้เป็นกะทิกล่องอีกเช่นเคยนะคะ ก็คนให้ตัวแป้งละลายดีค่ะ พอได้แล้วก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาเทใส่กระทะได้เลยค่ะ เราก็จะเทผ่านกระชอนสักหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อกรองเอาเศษแป้งที่เขาละลายไม่ดีออกค่ะ ได้แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปจำนวน สิบห้า กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นอีก ห้า กรัม เสร็จแล้วก็ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ ค่อยๆกวนไปเรื่อยๆจนแป้งของเราสุกทั่วกระทะค่ะ ค่ะ แบบนี้ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราไปหยอดหน้าขนมใส่พิมพ์กันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ต้องรีบทำนะคะ หยอดในขณะที่หน้าขนมของเรายังร้อนอยู่ค่ะ จะทำให้หน้าตะโก้ของเราที่ได้ออกมาเรียบเนียนสวยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรีบหยอดให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวมาแต่งหน้าขนมกันค่ะ วันนี้ก็จะแต่งหน้าด้วยเผือกต้มหั่นเต๋าค่ะ ที่เราแบ่งมาจากขั้นตอนแรกนะคะ เสร็จแล้วก็เสียบด้วยใบดอกแก้วสักเล็กน้อยค่ะ หรือถ้าใครไม่มีจะใช้เป็นใบเตยตัดก็ได้นะคะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ก็ปิดฝานะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับต้นทุนของขนมหนึ่งถ้วยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สอง บาทค่ะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปตั้งราคาขายถ้วยละ ห้า บาทได้นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาชิมตัวขนมของเรากันเลยค่ะ นี่นะคะ เผือกเต็มถ้วยเลยนะคะ ตัวเนื้อตะโก้ของเราก็มีรสชาติหวานกำลังดีค่ะ เมื่อทานคู่กับหน้ากะทิที่มีรสหวานนิดๆ มันเค็มหน่อยๆนะคะ ก็ถือว่าอร่อยและเข้ากันเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากไว้เป็นไอเดียการทำกินทำขายนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวบ้านหนูไว้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ